ถ้าเทียบพีคสุดๆหนังนะเรากำลังจะพูดถึงหนังไม่ใช่ละครนะเชื่อไหมว่าช่วงที่พีคสุดเนี่ยพี่แซมถ่ายหนังวันละสามเรื่องไฟไฟแบบไฟอย่างเงี้ย
ไหวไหมอ่ะ
อืม
อืม
เหมือนคือน้ำลายแบบ
ทำไงได
มันมันเป็นยัง้ไงวะ
ทำไงได้พี่แซม
คือไม่ได้อยากทำแบบนั้นนะครับคือคนจัดคิวก็คือมันหนังขายสายที่ต้องการแบบอ้าวสมมติพระเอกคู่นางเอกคู่นี้สายใต้สายอีสานซื้อเท่าไหร่เขาก็จะจับพระเอกนางเอกถ้าแบบแนวตบจูบสมัยก่อนก็ต้องแบบถ้าเป็นยุรนันท์นาตยาแดงบุงาเนี่ยก็ต้องแบบแบบไม่สิ้นไร้ไฟสวาดเลยสมัยก่อนคือแบบมันเชือดเฉือนแบบนั้นก็เป็นคู่นี้ถ้าเป็น
โอ้โอ้โอ้
อืม
กุ๊กกิ๊กหน่อยก็เป็นยุรนันท์จินตลา มาช่าเออแล้วชีวิตหน่อยเป็นสินใจเลยก็จะมีคู่แมทช์แบบพระนางคู่นี้ราคาเท่าไหร่
อืม
งั้นคือเขาได้ชื่อเราพระคนนี้นางเอกคนนี้ไปแล้วเนี่ยเขาก็ไป
เออ เขาก็ไปเอาเงินสายมามาทำหนัง
ใช่ครับ เห็นก็คือเอาได้เดือนนี้แล้วนะคิวต่อไปไปได้อีกเดือนนึงอีกคิวนึงไปได้เดือนนู้นบางทีเขาก็แบบ งั้นขอเลยแล้วกันเพื่อปิดกล้องเราได้เร็วที่สุด วันหนึ่งก็ได้เอาครึ่งวันนะคนนี้อีกครึ่งวันนะก็แบ่งกันไป
อืม
อืม
คำถามก็คือรู้ไหมว่าเร็วที่สุดของหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาใช้คิวเรากี่วัน
คือถ้าเป็นสมัยนี้นะ
เร็วสุด
เร็วสุด
หนังเรื่องหนึ่งพระเอกนางเอกก็น่าจะประมาณโดยประมาณยี่สิบคิว
เดือนหนึ่ง ยี่สิบคิวนี่คือคือไม่ไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเลยเลยตอบไม่ค่อยได้ยี่สิบคิวนี่สักเดือนหนึ่งไหมถ้าเป็นถ้าเป็นยุคปัจจุบัน
บางบางทีเขา
เดือน
บางทีบางทีไม่
ก็แบบเดือนนึงถ่าย
บางทีเกินพี่หนู
อืม
ก็ใช่
เคยเล่นเร็วสุดของพี่พศอ่ะสามคิว
อ๋อแค่นั้น
ใช่ค่ะ
อืม
สามคิว
แต่นี่พระเอกด้วยไง
อืม
สองวันครึ่ง
จบหนึ่งเรื่องเหรอ
หนึ่งเรื่อง
สองวันครึ่งถ่ายหนังจบหนึ่งเรื่องเหรอ
เขาก็ไม่มีคิวไง
ใช่ใช่
คือเขาไม่มีคิวคือ
เหมือนถ่ายมิวสิกวิดีโอ
คือคือเหมือนเหมือนอย่างนี้
ตัดมาเหลือสามนาทีครึ่งอะไรเงี้ย
คือเนื้อเรื่องหนังเนี่ยเขามีเป็นไกด์นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเขาขายพระเอกนางเอกสมัยก่อนเนี่ย
ยันนางเอกเป็นอ้วน รีเทิร์นเงี้ยสมมติอ้วนไม่มาก็ยืนเล่นคนเดียวกล้องก็ถ่ายเราคนเดียวแล้วก็
อ๋อแล้วเดี๋ยวเขาเข้าไปตัดแปะสลับกัน
เนี่ย เป็นอ้วน เราก็เป็นไงจ้าคิดถึงจังเลยก็พูดไปคนเดียวอ้วนมาวันหลังก็พูดคนเดียวกล้องเขาก็มาตัดออกมาเป็นเรื่อง
อืม
อ๋
ได้
ก็คือเราใช้
อืม
อ
คิวพี่ไปแค่สองวันครึ่งได้หนังมาเรื่องนึง
นี่นี่มันคือการสมมุติใช่ไหมคะแต่แม่อ้วนหน้าเยิ้มไปแล้วนะ
ใช่ เขาเอาเสื้อตัวพี่อ้วนเนี่ยไปให้นางเอกใส่แล้วก็ทันไหลมาตามเรื่องก็ไม่
โอ
อ๋อเหมือนยืนอยู่
ต้องไม่ต้องไปใช่สองวันครึ่งต้องจบแล้วก็บอกแล้วว่าเหนื่อยบางเรื่องชอบให้ไปเล่นหนังบางเรื่องก็ต้องเป็นหนังบูก็บอกไม่อยากเล่นหนังบูขี้เกียจวิ่งเหนื่อยก็โดนหลอกไปบ้างอะไรไปบ้างก็บางทีก็คือไม่เอานะจะให้ยิงก็คือโป้งเดียวตายได้ไหมขี้เกียจยิงหลายนัดว่ะ
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งผมเชื่อไหมว่ามันพอแล้วบอกผมไม่เล่นแล้วครับผมจะอ้วกแล้วอะ
พอพอพอกับวงการหรือพอกับหนังนะพี่
ทำไมผมต้องทำงานขนาดนี้พ่อกับหนังครับแล้วเราก็เป็นเด็กมีแฟนก็มีแฟนไม่ได้มีโอกาสเจอกันเลยทำงานเหมือนบ้านเป็นหนี้อ่ะ
อืม
คือต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เหนื่อยก็เหนื่อยพักก็ไม่ได้พักแล้วสมัยก่อนไม่ได้ใช้เสียงตัวเองนะมันเป็นเสียงพากย์
อืม
อ้าวจะไปไหนเหรออ้าวจะไปไหนเหรอคิดถึงผมไหมคิดถึงผมไหมก็พูดไทยเขาก็ไปพาก
อ๋อทำไมเขาไม่ไม่ใช่เสียงตัวเองเนาะไม่ไม่ไม่รู้
ไม่
ในยุค
ตอนนั้นยังไม่มี
ไม่สมัยก่อนมันไม่สามารถเขามันยังไม่สามารถเป็น
มันยังไม่มีเสียงในฟิล์ม
อ๋อ
sound on film ก็คือฟิล์มก็คือฟิล์มพากย์ก็คือพากย์เสียงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอารองเขามูลคดีจะเป็นคนพากย์เสียงนี้เสียงก็จะเสียงหล่อมากเลยทีเดียวแต่บางทีมั่วๆก็พูดอะไรก็ไม่ได้ยินก็พูดอะไรแบบแบบ
อ่าก่อนที่จะมายุคเสียงในฟิล์ม โอ้
<laughs> เจอหน้ารองทีก็จะโดนด่าว่าพูดอะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันมันพูดอะไรมาเหมือนกันผมก็พูดแต่ไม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 ่
ก็ขยับขยับปากไปแล้วผ่าน
ก็ไม่จำเป็นคน <laughs> ก็เลยบอกว่า พอเหอะเอาดีไม่ได้แล้วอ่ะก็หนีไม่เล่นไม่เล่นหนังแล้วก็เลยหยุดเล่นหนังจะมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่ง
ที่ต้มยำอมรินทร์